แกะผักกินอีกแล้ว ผักอบกรอบนำเข้า คือตอนนี้เสพติด กรอบฟูมาก อร่อย หวานธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่ง ดี ห้าอย่างเป็นห้าอย่างที่ เลือกแล้ว ว่าอร่อย คุณภาพเต็มๆ แล้วก็กรอบฟูไม่แข็ง อร่อยมาก ยำว่าง ไม่อ้วนด้วย อ้วนน้อย ขายมาหลายปีแล้ว รับประกันว่า คุณภาพดีจริง นำเข้า แล้วนะนำเข้าคัดแบบคัดคุณภาพค่ะ ไม่ใช่นำเข้าแล้วแบบ ตลกลาแข็งโป๊กอะไรเงี้ย อือหือ สุด อร่อยทุกอย่าง ผักอบกรอบนำเข้าเรายืนหนึ่ง ร้านนี้นะจ๊ะแต้งบ๊ายบาย